ด่วนรัฐออกกฎหมายใหม่ล่าสุดสำคัญต้องรู้เกี่ยวข้องกับทุกคน ใครไม่ดูระวังพลาด อาจจะถูกจับถูกปรับโดยไม่รู้ตัว รีบฟังด่วนครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดประจำวันนี้นะครับ วันนี้ลุงพันธ์ก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญ เกี่ยวกับกฎหมายใหม่ที่เพิ่งออกมาล่าสุด ที่ประชาชนคนไทยทุกๆ คนจำเป็นต้องรู้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่เผลอไปทำผิด เดี๋ยวจะเดือดร้อนโดยไม่รู้ตัวครับ โดยเฉพาะสายดื่มและผู้ประกอบการต้องรีบฟังข่าวนี้ด่วนๆเลยนะครับ โดยล่าสุดนะครับ รัฐบาลประกาศกฎหมายใหม่ พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลบังคับใช้แล้วทั่วประเทศนะครับ โดยประเด็นสำคัญที่ร้านค้าต้องรู้นะครับ เรื่องแรกก็คือเวลาขาย อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ คือขายได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืน แต่จุดสำคัญที่ต้องจำและต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ ก็คือนอกจากจะห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว กฎหมายใหม่ฉบับที่สอง ในมาตรา ยี่สิบเก้า นี้ยังระบุชัดเจนนะครับว่าห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับคนที่มีอาการมึนเมาเด็ดขาด แต่หากร้านค้าไหนฝ่าฝืน ขายให้ลูกค้าที่มีอาการมึนเมา แล้วบังเอิญว่าลูกค้าคนนั้นไปก่อเรื่อง จนมีคนได้รับความเดือดร้อน เสียทรัพย์ บาดเจ็บ หรือว่าเสียชีวิต เจ้าของร้านหรือว่าผู้ขายจะต้องร่วมรับผิดชอบ ชดเชยค่าเสียหาย และมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับ ก็คือโดนทั้งทางแพ่งและทางอาญาเลยทีเดียวครับสำหรับร้านค้าผู้ประกอบการนะครับ เพื่อความปลอดภัยแนะนำให้ร้านค้าปฏิบัติตามนี้เลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ติดกล้องวงจรปิดไว้ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าเป็นยังไง และให้รู้จักสังเกตอาการเมาของลูกค้าด้วยนะครับ และจะต้องกล้าปฏิเสธการขาย ไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้าที่มีอาการมึนเมา รวมถึงถ้าดูแล้วลูกค้าอายุเนี่ยยังไม่น่าถึง ยี่สิบ ปี ท่านมีสิทธิ์ขอดูบัตรประชาชนของลูกค้าท่านนั้นได้เลยครับ และควรติดป้ายประกาศที่หน้าร้านให้ชัดเจนไปเลยนะครับว่าไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หรือผู้ที่มีอาการมึนเมาครับ และนี่ก็คือกฎหมายล่าสุด พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ลุงพันธ์นำมาแจ้งกันในวันนี้ครับ สำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะครับ ท่านใดที่เป็นนักดื่ม หรือว่าผู้ประกอบการร้านค้าแอลกอฮอล์จำเป็นต้องรู้กฎหมายใหม่ข้อนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองจะได้ไม่ถูกจับไม่ถูกปรับแบบไม่รู้ตัวครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลข่าวสารที่นำมาแจ้งกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ และถ้าหากใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากช่วยกันกดแชร์คลิปข่าวสารนี้ออกไปให้เยอะๆด้วยนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนท่านอื่นๆได้รับชม และรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ